สวัสดีครับ ผมเป็นนักแสดงนะครับ อุ้ย ผมเป็นคนที่มาพูดนะครับ แล้วผู้เชี่ยวชาญก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ กรรมการก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เออ อุ้ย ปุ่ม ปุ่มมันไม่ดี งั้นขอกดเลยนะ จูจูจูโอเคนะครับ เราก็ เราก็จะมาเชิญแสดงนะครับ นะ นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอเค นั้นไปเริ่มกันเลย โอ้ ฉันต้องเริ่มก่อนเลยเหรอเนี่ย โอเค ฉันต้องขึ้นไปสินะ จุ๊บ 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 อ้าว คุณบักกะโพด วันนี้คุณจะมาโชว์อะไรครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ร้องเพลงกับจิกกี้นะครับ ผมก็จะมาร้องเพลงกับเจ้าบูนะครับ
ขออนุญาตมา
โอเค นั้นเดี๋ยวผมขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ
สำหรับหนึ่งคืนค่ะ
โอเค มาเริ่มเลย ผมไม่ชอบกินไก่ ผมไม่ชอบกินไก่ ผมชอบกินข้าวต้ม ผมชอบกินข้าวต้ม ผมชอบกินหมูปิ้ง ผมชอบกินหมูปิ้ง ดีเลย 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 แต่ไม่กินไก่ งั้นฉันก็จะโดนฆ่าแน่ ไม่งั้นเธอก็จะโดนฆ่าแน่นอน
ห้องพักสำหรับคืนนี้นะคะ บอกก่อนว่าจองมาในราคาโปรโมชั่นนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทค่ะสำหรับหนึ่งคืน
เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย มันนั่น ฉันเตะเลย เจ็บนะ ถ้า ผม ผมไม่ชอบกินไก่ ผมไม่ชอบกินไก่ แล้วแกยังไง อ่ะ
เขาขอให้ต้องสวยจริง และยิ่งเขาเป็นคนที่รู้จักด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะ
เออ
ใช่สวยจริง
อ้าว ฉันใส่หมวก เฮ้ย ไม่ผ่าน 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 ไม่ผ่าน
ขอบคุณนะคะ คืออ่านคอมเมนต์แล้วแบบ ตื้นตัน
นายสู้ๆนะ
หลายๆคนอยากช่วย
โอเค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 
ก็ดีใจบางคน add มา add ไลน์มาก็
ชึบ ชึบชึบ
ช่วยได้น้อยนะเอาจริงๆก็ช่วย
ดีใจจังเลยที่มาเล่นครั้งแรก
พี่ยิ้มก็ดีใจแล้ว ก็ดีใจแล้วจริงๆ
โอเคนะวันนี้ผมก็จะมา
มันก็แย่
กราบนะครับกราบวิธีกราบทำยังไงผมก็จะมา
ใครอยาก add มา
ทำให้ดูนะครับ
ว่าเฮ้ยวันนี้เรา
นะ อ่ะนะครับวันนี้ผมก็จะมาใส่ชุดมาสคอตนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนั้นมาใส่กันเลย ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่นะครับผมคือนูบนะครับผมใส่ชุดมาสคอตนะครับ โอเคนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมากราบนะครับ
ข้อความฉันอะไร
กรา
อะไร
บ
คุณส่งให้ดูได้นะคะ
ไอ้ไอ้ เก่งมากเก่งมากดิเพื่อนแกต้องทำได้อย่างนี้สิ แต่แกไม่ต้องมาคุยกับฉันนะผมไม่ชอบกินไก่ผมไม่ชอบกินไก่แล้วจะไปเล่าเรียนตับของกับบักข้าวโพดยังไงล่ะเดี๋ยวจะจะผลักเตะเลย โอเคไปดูกัน ไปแอบดูดีกว่า นี่บักเขานี่บักแตงโมอย่าไปแอบดูเลยเขายังโชว์ไม่เสร็จเลยนะ เออหน้าคือมาเถอะหน้า ไปพักแตงโม ไปพักเจ้า บักฟักทองดีกว่า ให้ตรงไปเลย นะครับอ่ะอ่ะนะครับอืม นะครับอ่ะ มาเริ่มกราบกันเลยนะครับอาจ้า โอ้ ฮะใครเนี่ย ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน โอเคนะวันนี้ฉันก็จะมาเริ่มแล้วนะ ชึบ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็จะมาขี่รถชนเขานะครับแต่ผมไม่มีรถนะครับแต่ผม เออฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันทำไมฉันต้องเกาหลังตลอดเลยเนี่ย โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงนะครับ เพลง อ่ะเพลงเหมือนบัก ข้าวโพดนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมจะร้องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมไมค์มาก่อนนะครับ ฉันอยากฟังสุดๆเลย ผมไม่ชอบกินไก่ ผมไม่ชอบกินไก่ ผมชอบกินข้าวต้ม ผมชอบกินข้าวต้ม ผม ผมชอบกินหมูปิ้ง ผมชอบกินหมูปิ้ง ไปพักดีกว่า ผม ถ้า ถ้าไม่งั้น รีบขึ้นดีกว่า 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 ถ้าแกไม่กินไก่ ไม่งั้นจะโดนผลักแน่นอน จ้า ปุ๊บ ไปดีกว่า เออ เป็นอะไรเนี่ย ยังร้องไม่เสร็จเลย อ้าว บอกแอปเปิล เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร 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 ไม่ผ่าน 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 แล้วไม่มีใครรอดสักคนเลยเหรอเนี่ย ไม่ ไม่มีใครรอดสักคนเลย ไม่นะ เผาเวทีเลย เผาเวทีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ ก็ไปดูหน่อยดิ เดี๋ยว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 ไม่นะเวทีของฉัน ไม่ ฉันอุตส่าห์สร้างเองเลยนะเฮ้ย แต่ต้องตายไปด้วย เออ